คอมพิวเตอร์ของลูกค้าเอาไปเล่นเกม แล้ว fps มันตกมาก เล่นไปประมาณสัก ห้า นาที สิบ นาทีอะคือ fps ดิ่งลงเลย เกิดอาการมี lag บ้าง มีค้าง มีกระตุกบ้างเป็นบาง เป็นบางจังหวะ ก็ไปจับดูเครื่อง เครื่องร้อนมากเลยนะคลำดูการ์ดจอ การ์ดจอร้อนมาก ทดสอบด้วยโปรแกรมทดสอบความร้อนนะฮะ ก็ความร้อนทะลุ เก้าสิบ องศา ปกติการ์ดจอไม่ควรเกิน แปดสิบห้า องศานะ อุณหภูมิเกิน แปดสิบ องศา ควรจะเปลี่ยนซิลิโคนได้แล้ว แต่ range อยู่ประมาณ แปดสิบห้า ถ้าเกิน แปดสิบห้า ไปแล้วมันจะเริ่มกระตุกแล้วนะครับ อันนี้ทะลุไป เก้าสิบ นะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เครื่องนี้นะครับทำการ test โปรแกรมทดสอบความร้อนของการ์ดจอนะครับ ความร้อนทะลุไป เก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ด องศาเลยนะครับ จากหน้าจอมอนิเตอร์นะครับ ดูนะครับ ร้อนขนาดนี้ลูกพี่เล่นเกมไม่กระตุกได้ยังไงอะอาการแบบนี้นะครับ เปลี่ยนซิลิโคนก่อนอันดับแรกนะครับ ตอนแรกนะครับก็ทำการปิดเครื่องก่อนนะครับทำการถอดสายไฟเลี้ยงออกมานะครับ และถอดการ์ดจอออกมาดูนะครับ สังเกตที่ด้านหลังการ์ดจอนะครับจะมีน็อตอยู่ สี่ ตัวนะครับ อันนี้เป็นน็อตยึดของ จี พี ยู ชิปนะครับ ก็ทำการแกะน็อต สี่ ตัวนี้ออกมานะครับผมหลังจากทำการแกะออกมาก็ตามสภาพนี้นะครับ ด้านในก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมจะมีชิป จี พี ยู แล้วก็ตัว sink นะครับทำการเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ การทาซิลิโคนนะครับผมแล้วก็ทำการปาดให้สวยงามให้พอดีกับตัวชิปนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการประกอบการ์ดจอให้เรียบร้อยนะครับทำการล็อกน็อตทั้ง สี่ ตัวให้เรียบร้อย ใส่การ์ดจอเข้าไปในเครื่องเหมือนเดิม ใส่สายไฟเลี้ยงให้ครบแล้วทำการเปิดเครื่องนะครับ นี่คือผลทดสอบนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ความร้อนณตอนนี้นะครับอยู่ที่ หกสิบเจ็ด องศา หกสิบแปด องศานะครับ ตอนนี้ หกสิบเก้า องศานะครับ อยู่ประมาณ range นี้นะครับ ก็ลดลงมาจาก เก้าสิบ องศานะครับ ก็ถือว่าลดลงมาได้อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะครับผม ถือว่าโอเคนะครับ ลืมบอกไปนะครับซิลิโคนที่ทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นรุ่นของ Arctic เอ็ม เอ็กซ์ สี่ นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณครับ